สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมตั้งราคาแค่เพียง เก้าพันสามร้อย บาทเลยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถูกนะ ราคานี้เนี่ยได้เม็ดส้มของไอริซึ่งเป็นตัวละครที่คนนิยมเล่นมาก แต่ได้ยันเม็ดส้มอะนะฮะ ดังนั้นคุณเอาไปเลย และใครที่งบถึงดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ไอดีนี้ฮีโร่ หนึ่งร้อยเก้า ตัว skin สามร้อยสี่ skin มีนาคอสอนิเมะด้วย โอ้โหนะฮะ เล่นไป หมื่นห้าพัน กว่าเกม win rate สี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเก็บเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฮีโร่หลักๆที่ ไอ ดี นี้เจ้าของนิยมเล่นก็จะเป็นไอรินะครับ ถึงได้เม็ดส้มมาเนี่ย โอ้โห ระดับแข็งแกร่งของเซิร์ฟเวอร์อ่ะ คิดดูแล้วกัน ได้ไปเลยครับ แล้วก็มีนาตาย่า มีวาเลต บัตเตอร์ไฟ สลิม ทารา วีล่า แวน เทวนัส คริซี่ มาแกงกา อลิส แล้วก็อื่นอีกมากมายครับ ข้อมูลสถิติการเล่นนะครับ มีสกอร์ เอ็ม วี พี Legendary ตามด้านบน ส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle และโหมดอื่นๆนั้นมีดังต่อไปนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพนะครับ ไม่มีการเล่นใช้ยาสมรภูมิอย่างที่ผมบอกไป เป็น สิบ อันดับสุดยอดผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในด้านของตัวละครไอริครับ ซึ่งคนเล่นไอริมีเป็นล้านนะครับ ประเทศไทยเราคนเล่น ROV ก็เป็นล้านแล้ว ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครยอดฮิตที่เจอแทบทุกแมตช์ดังนั้นใครก็ตามซื้อ ไอ ดี นี้ไปและได้ระดับแข็งแกร่งสุดเนี่ย ผมบอกเลยเป็นฉายาที่จะติดคุณไปตลอดชีวิต ดังนั้นเท่ไม่รู้จักเลิกรู้จักลาเลยครับ เอาไปเลยนะฮะ จุดนี้ ไคโนเชสก็ไม่มีอะไรครับทั่วไป อ่าโอเคฮีโร่ข้อมูลสถิติเบื้องต้นประมาณนั้นไปต่อกันที่ฮีโร่และ skin อย่างละเอียดนะครับฮีโร่นะฮะพูดสั้นๆครับ ขาดแค่อาญาครับ ซึ่งขออนุญาตซื้อเลยนะครับ เพราะเหรียญในเกมยังเหลืออีก สองแสน กว่าฮะใช้ไปก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไร แล้วก็ฮีโร่เนี่ยอนาคตถ้ามีมาอีกซื้อได้เลยอีก สิบ กว่าตัวเลยอ่ะผมบอกเลยเหรียญขนาดเนี้ยนะครับเอาไปเลยในส่วนนี้ฟรีๆฮีโร่ครบทุกตัวครับ ถัดมาคือปริมาณ skin นับกันตั้งแต่ตัวแรกที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าจะมี skin อะไรบ้างถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าอ่ะไล่กันตั้งแต่ skin ตัวแรกที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วนั่นก็คือ Legend ของลาวิลร่าง Turtle Guard นะครับเลื่อนลงมาก็จะมี skin Valor Pass ของ Q Lane Emperor Blade Master มี Legend Joker Legend Lindis Legend ของ Greg Legend ของ Phoenix นะครับ มี Legend Liliana Legend Sinestrea Ultimate Skin ของ Liliana Skin Evo Level ห้า ทั้ง สอง ตัวครับ Butterfly Level ห้า และ Nakroth Level ห้า เอาไปทั้งคู่ สอง ตัวนี้ไปทำให้ Level ห้า นี้ก็เกิน ห้าพัน แล้วมั้งครับ อ่ะ แล้วก็มี Legend ของโทนนะครับ Legend ของคีล่าของวอลคาร์นะครับ Legend ของเอมิลี่นะครับ skin อารัมไทย skin Legend ของโอเมนเดอะแฟลต แล้วก็ skin Ultimate ของเทลนัสฟ็อกชายไมเดน Legend ของซูก้า Legend ของแอสทริดยังมี Ultimate Skin ของ Violet Aqua Splasher ไอริซุซากุระฟูบุกิ แล้วก็ยังมี skin Legend ซูเปอร์แมนก็อดฟอล Legend ของทารา Legend ของซิล Legend ของทาราอีกร่างหนึ่ง skin การีนาเวิลด์สองพันสิบเก้า ของซานิส Legend ของแวร์ Legend ของมูหลาดครับ Legend ของบัตเตอร์ไฟ นะครับ แล้วก็ skin Legend อื่นๆครับอเลสเตอร์สกาเทยอน โอ้ย เยอะจริงๆครับ มาลอดอาดูอิน เรียวมะ Ultimate skin คริซี่ Legend เรียวมะ Legend กรีนแนกกาลี มาแกงกา skin ดีโววูคองเวลสอง Legend อลิส Legend ลิโป้ skin Ultimate วูคอง Legend เตี่ยวเซียน โอ้โห เยอะจริงครับ เลื่อนลงมาจะเริ่มเข้าโซน skin Limited skin Valor Pass นะครับ มี Limited ของมาลอดสอง skin ทั้ง Nightmare Beast แล้วก็ Death Worm หายากทั้งคู่ครับ เอาไปเลยฮะ แล้วก็มีอุลตร้าแมนของ Florentino Legend ของ Butterfly skin Snow Festival ของ Vila Limited skin ของคีล่ากิลดอลต่างๆนะครับ แล้วก็ Valor Pass ของ Krixi skin อาร์ พี แอล ของ อาร์ อี Emerald Golden Cloud นี่ก็ทำการเติมไว้ด้วยนะ เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เอง แล้วก็มี Valor Pass ของยอน Winter Party skin ตำนานต่างๆ skin ครบรอบหนึ่งปีของเกม ROV อย่าง Violet Cooler Blast Violet Dark Legion ก็มีด้วยครับ Violet David Blue Bird ยังมีเลย เรียกได้ว่า ไว โอ เนี่ยจัดเต็มหลาย skin เลยครับ แล้วก็ยังมี skin Snow Festival ของ Turen skin Seal Cosmos Starfall ร่างอวกาศ แล้วก็ skin ต่างๆครับ อีกเพียบ Snow Festival นาตยา Limited ของนาตยา Limited ของอารัม Limited ของเปน่านะครับ Supreme ของ Ilumia Femi Fatel มี Esteem ของ L'Oreal Divine Grace Rebirth ด้วยนะครับ แล้วก็มี Limited Emily Goddess of Luck Supreme ของ Lad ร่าง Frostbit หมัดน้ำแข็ง Snow Festival ของ Greg ร่างหมีหิมะนะครับ แล้วก็ Valentine skin อย่าง Mortos Love Swan และอื่นๆอีกเพียบครับ รวมถึง skin ตำนานที่ต้องคลิกให้ดูกันนิดนึงครับ Nakroth Dimension Breaker skin Violet skin เทวนาชเป็น สอง ตัวที่มาก่อนหน้านี้ แต่นี่คือตัวล่าสุดตัวที่ สาม ซึ่งได้ไปเลยครับ ไม่ต้องไปสุ่มสักบาทเดียว เอาไปเลยใน ไอ ดี นี้ บอกเลยว่า skin ตำนานขนาดนี้เนี่ย ไปเติมเองเนี่ย โอ้โห เผลอๆสี่ห้าพันยังเอาไม่อยู่ครับ การได้ ไอ ดี นี้ไปโดยไม่ต้องไปสุ่มถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ แล้วก็มี Limited ยีน่า Goddess of Luck หายากครับ Limited Airi Summer Blast Esteem Airi Sakura Fubuki ร่างทองที่เรียกได้ว่าในอดีตนั้น บางคนเติม สี่ห้าพัน บาทยังไม่ได้ก็มีครับ อ่ะ เอาไปเลยครับใน ไอ ดี นี้สำหรับไอริซากุระ แล้วก็มี skin ครบรอบ สอง ปีของวิฟร่างกาฟิตี้ skin ตำนานต่างๆ Limited Omega แอเซนกาพูดผิด หายากครับ แล้วก็มี Valentine skin ของลิปโป้ร่างพรอมคิง skin Valentine ของเทวนาทแล้วก็ skin Valor Pass season แรกเลยของมูลาด Valentine skin แล้วก็ยังมี เอ ไอ ซี สองพันสิบเก้า ของแวนนะครับ skin Limited ไฮยาเตะ The Fatel Duo แล้วก็ skin ตำนานของมูลาด Hospital Resident skin ที่เรียกได้ว่าเข้ามาไม่นานนี้เองสำหรับของตัวละครมูลาดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับ นี่คือ skin ทั้งหมด สองร้อย ไม่สิ สามร้อยสี่ skin อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนจากล่างสุดไปบนสุดอีกรอบหนึ่งครับ ตามนี้เลยนี่คือปริมาณ skin ทั้งหมด ที่คุณผู้ชมจะได้จากการจ่ายเงินแค่ เก้าพันสามร้อย บาทครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจซื้อ ไอ ดี นี้คุณก็จะได้ข้อมูลของ ไอ ดี นี้ไปหัวจะรดปลายเท้าเลยครับ แก้ได้ทุกอย่างเอาทั้งหมดไปเลยนะครับ สามารถทักมาพูดคุยสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรือต่อรองเพิ่มเติมได้เลยในแชทแฟนเพจเจเติมเกม ที่เราจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ยังไงทักมาคุยกันนะครับ สนใจยังไงบอกได้เลย อันนี้คือ skin ทั้งหมดนะ ใกล้จะหมดแล้วครับ นี่ขนาดผมพูดเยอะขนาดนี้เนี่ยยังเลื่อน skin ขึ้นไปไม่ถึงบนสุดสักทีนะครับ มันเยอะเกิน Evo เวล ห้า สองตัวเนี่ย โอ้โห สุดจัดจริงๆนะในจุดนี้ โอเค ครบถ้วนนะครับ นี่คือฮีโร่และ skin ทั้งหมด อ่ะ จัดไปต่อกันที่ rune เนี่ย ไอ ดี ระดับนี้ผมบอกเลยว่า rune เนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วที่จะครบทั้งทุกสาย จะสังเกตได้ว่า สิบ ทุกอันไม่มีอันไหนเลยนะครับที่ต่ำกว่า สิบ นั่นแปลว่า ไอ ดี นี้นะฮะ rune ครบทั้งเกม ROV และช่อง rune นะฮะมีปริมาณทั้งสิ้นอยู่ที่ สามสิบ ช่อง นั่นแปลว่าคุณผู้ชมที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไป rune มีให้เล่นทั้งเกม ROV ไปตลอดชีวิตครับ คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องปั้นอะไรเพิ่มเอาไปเลยทุกอย่างเนี้ยเอาไปเลย แล้วก็อีโมจิทั้งหมดมีประมาณนี้ครับ ใครดูไม่ทันปรับภาพเป็น เอช ดี และกด stop นะครับ ปรับแต่งเอฟเฟกต์ในการว้าตามนี้ เอฟเฟกต์สังหารตามนี้ และเอฟเฟกต์วิ่งนะฮะตามนี้ฮะ อ่าคุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันไปด้วยคลังของครับ มีบรรดาตาอัญเชิญ skin limited skin นู่นนี่นั่นเนี่ยอัญเชิญในส่วนของซีลสลิปปี้ได้เลยเนี่ยนะครับอ่ะผมอัญเชิญได้เลย เพราะว่ามันอัญเชิญได้ skin ตัวนี้นะฮะอ่าอัญเชิญเรียบร้อย แล้วก็มีอัญเชิญต่างๆครับอ่าตอนนี้ skin เพิ่มหนึ่งแล้วนะ เพิ่มซีลเมื่อกี้แล้วนะ แล้วก็มีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin อีกจำนวนมากครับคัมภีร์ขั้นสูงอีก สามสิบห้า อันคัมภีร์ขั้นทั่วไปอีกเป็นพันเลยฮะ แล้วก็บรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin บัตรเช่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเอฟเฟกต์อีโมจิเนี่ยถาวรเยอะเลยนะฮะเนี่ยสามารถเข้ามากดรับได้เลยเนี่ย นะฮะถาวรทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โห นะครับก็เข้ามาเช็คเข้ามากดรับได้เลยในส่วนของคลังของนี้คุณผู้ชมที่ซื้อไอดีนี้ไปมาจัดสรรได้ตามสะดวกครับลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่อีกสองร้อยสิบสี่เม็ดจำนวนขนาดนี้การันตีคริสตัลแดงชัวร์หนึ่งเม็ดมีกรอบโปรไฟล์เรืองแสงอันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถกดรับได้เลยเนี่ยผมกดรับเลยอะ ได้แล้วกรอบโปรไฟล์เรืองแสงนะครับก็เนี่ยนะครับมากดรับทีละอย่างตามความสะดวกได้เลยนะครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออีกสี่สิบสามใบใช้เปลี่ยนกันได้เลยทันทีเลยอะนะฮะสี่ครั้งแปลว่าซื้อดีนี้ไปปุ๊บเปลี่ยนชื่อเล่นได้สี่ครั้งทันทีเลยครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลังของนะฮะก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยสำหรับ ไอ ดี นี้ โอเคครับครบถ้วนนะฮะนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดดูมาจนถึงตอนนี้แล้วสนใจนะครับอยากซื้อ ไอ ดี นี้สามารถ inbox มาสอบถามหรือติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ เจ เติมเกมราคาแค่ เก้าพันสามร้อย บาทตัดสินใจไม่ยากอยู่แล้วครับของขนาดนี้แถมยังเป็นเม็ดส้มอีกก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ